สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีค่ะนายตะ
สวัสดีค่ะการเลย
สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ วันนี้คุณพ่อคุณลูกออกงานคู่กันนะครับ ผมวันนี้คุณพ่อมาเป็นกรรมการตัดสินนะครับ ผมการประกวดมิสแกรนด์ยโสธรนะครับ พี่น้อง คุณพ่อได้เป็นกรรมการแล้วก็เป็นสปอนเซอร์นะครับ ผมของกองประกวดมิสแกรนด์ยโสธรด้วย แต่ก็เลยเอาลูกสาวมานำพี่น้องด้วยล่ะ คุณหญิงเอาเอาเด็กเอาเจ้าหญิงพจมานน้อยมาด้วยนะครับ ผม
ยิ้มสวยๆลูกยิ้มสวยๆวันนี้หนูต้องสวยเราจะไปเล่นสไลเดอร์
วันนี้ออกงานคู่พ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้วคุณพ่อก็มารับหน้าที่หนึ่งเป็นกรรมการสองเป็นสปอนเซอร์หลักด้วยนะครับ ผมกะ ยินดีดีใจที่ได้มาร่วมงานวันนี้ จะคนก่อนเก้าคนนะครับ ผม
แล้วคนที่สิบ
นางงามเก้าท่าน นี่คนที่สิบอยู่นี่ค่ะ คนที่สิบอยู่นี่อันนี้คนที่สิบเอ็ดค่ะ นะครับ ผมค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในว่าบรรยากาศภายในจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ พี่น้องในตาพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วโดดแล้วค่ะหนึ่ง
พร้อมค่ะ
สู้ไม่สู้
สู้ค่ะ
เออไป ลูกใครบอกว่าหนูอยากไปข้างในแล้วอยากไปกินขนมแล้วค่ะสัน
กินขนมแล้ว
น้องให้ตารอตรงนี้ น้องตารอตรงนี้ก่อนลูก
เดี๋ยวเราพ่อเขานะคะ
ในตามาเย็นนอนนี่ลูก
ครับสามสองหนึ่งครับ นะครับหนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับ
ไปไปดูที่ข้างในมีอะไร
ตัวนะครับโอเคครับ
อ๋อ
หนึ่งสองสามครับ
ขอขอขออภัยค่ะ
ไปเราเตรียมเข้าไปข้างในนะคะ
สวัสดีค่ะในตาสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะก่อนโอ้ย
สวัสดีค่ะ
มองกล้องนะครับ
มามา อืม
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อก่อนรอพ่อก่อน
เออเดี๋ยวรอ
หนึ่งสองสาม แป๊บหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามขอเปลี่ยนท่าหน่อยครับขอกอดอกเท่ๆหน่อยครับ หนึ่งสองสาม โอเคเรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากครับ
มากครับ
อะไรลูก
ไปไป
ใครคะโอ้โหเดี๋ยวได้ภาษาอินแลนด์ยาง
ไปล่ะ
อืม อืมหมดแล้วจะได้เด้อ
โอ้ เดี๋ยวค่อยไปสไลเดอร์มาค่ะ
กินอะไรอยู่กินขนมเหรอกินซูชิเหรอ ขนมอะไรคะ กินซูชิเหรอ นี่ไงซูชิมาแล้ว
เอ้า
ซูชิมาแล้วเอาไหนอย่าจับนะไหนพ่อจะเลือกให้หนูบอกพ่อ หนูเอาอย่างไหนแบบไหนคะ เอาแบบนี้เหรอ โอ้เอาไหนนี่อันนี้บอก อันนี้เอาไหม เอาไหมครับ ฮะ คือพี่เปี้ยนเหรอ โอ้โหได้สองอันเลยดูสิ ใส่ซอสเขาใส่ซอส แอดมินอะแม่แอดมิน อันนี้เขาซอส อันนี้เขาใส่ซอสอะไรครับนี่ซอสน้ำจิ้มอะไร อ๋อโน้ตใช่ไหม ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะได้มากินที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ
บรรยากาศนี่ค่ะลูกไป ไป ชามองนางกินข้าวบ่เนี่ย โอเค เรามากินกัน มา สวัสดีค่ะแม่ลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าแม่
เคยไปรีสอร์ทคุณยายนะไปถ่ายรูปตอนนั้นน่ะ
บ่ครับอยู่ใส
ต้นตาล
ไปถ่ายเอ็มวีไง
โอ้
แต่คนเป็นเด็กหน่อย
ตั้งแต่เป็นเบบีอยู่
ยายเพ่นเป็นนางเอกรุ่นสี่เลย
จำได้อยู่
ต้นตาลนั่น
เรียนอยู่บ่
เออ
อ๋อจะไปนั่งจะไปลอยแลนหลงในตาอยู่หันดิ
โอ้
น้องไม่
หนูกินไหนหนูกินนี่เหรอคะ
น้องตะเกียวไม่มา
หนูจิ้มไหมหรือไม่ต้องจิ้ม จิ้ม
ไม่รู้
เอาผู้ใดสอนกิน
พี่น้อยพี่น้อยมานั่งพี่
พี่ตัวสอนน่ะ
ไอ้นี่
ว่าเป็นหวีคือเป็นแนวนี้
โอ้มันเป็นป๊อปอันนี้บ่ กินเลือด
เขาคือว่าไปเอา
แต่คุณว่านางแต่คุณไปยืนอยู่
ว่าเขาอีผู้ใดนะเอาก็
เพราะไปหันละ
ที่เราไปเอาน้ำก่อน
อามา
บ่น้ำนี้ไม่เกี่ยว เอาจนเข้ามาหลายแถว
เก่งจังเลย เดี๋ยวจังไทยจะเผานี้เด้อบีเด้อ
ครับแม่อยู่นี่ละอยู่นี่จะงานแล้วพอละแม่
เจ้ายามมาผิดเนี่ยไกลๆแม่
แม่อยากถ่ายรูปเอากล้องจะมา
ไหนเนาะน้องนาริตา
นาริ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย
ทุกวันเลย
ขอบพระคุณครับผม
โอ้ยจะเป็นขยันค่ะ
ใช่นาริตา
ยายเลย
ยังคนละคนแล้วน้อง
คุณยายถ่ายรูปให้หน่อย
น้องอันไปฉีดวัคซีนครับมือนี้ เอาดูอ่ะ
คนสวย
กล้องจะ
มามาเอาเบิ้ง
พี่นิ้ง
คุณยายนะคะ อาใครเนาะจะถ่ายให้
นี่มาถ่ายกับน้องนาริตา
อ้าว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แชะให้หน่อย
เจติ๊กไทยคนนี้
แชะให้คุณยายหน่อยจ้าเอ้ยเมื่อกี้ถ่ายกับนี่อะไรนะ
นาริตามองกล้องหน่อยค่ะ
ให้ตามองติ๊กสวยค่ะ
ค่ะ
นาริตา บอกเก่งๆ
ขอบคุณค่ะ
ฉลาดมากเล
ย
ฉลาดมากเลยน้องนาริตา
อยากกินแล้ว
คุณยายดูทุกวัน
ได้แนวใครคะเนี่ย
บอกตรงๆนะ
ยางอัน
บอกตรงๆนะอัน
เอาแม่มันสุด
ผู้ใหญ่บ้าน
ครับผม
บอกตรงๆเด้อแม่บ่มักเพลงหมอลำจักเถื่อ
ครับแม่เป็นไงบ้าง
อันมาที่นี่มาฟังห้อยใจบังไฟเสียนแม่เรามาก บาดนี้แพ้วผ้ามาออกเพลงไปแฮะ
น่าเห็นบอจากบ่ฟังหมอลำเทือนบอ
ค่ะ
โอ้ยจะมาเลยพวกเจ้าเสีย
จนได้ให้คู่ไก่มา
ครับผม
อ้าว
ค่ะ
มาแล้ว
ใช่
สวัสดีค่ะ
เอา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 
คุณแม่มาไหมคะ
ไม่มา
คุณแม่ติดงานเหรอคะ
คอยงานมากับคุณพ่อ
จังไหนก็
ครับขอบคุณมากครับ
เอาจีบมาติดหัว
แมนบบอกนี่จะเอาของคุณจุปีมาให้
โอ้ยกูบอกเรามานำ
แห้งแล้ว
นี่ไงเอามา
ชื่นชื่นชมความสามารถค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านอีหลีบอกว่าเราบ่ได้เป็น
ผู้บานปลอมครับแม่ผู้บานปลอม
ชื่นชมความสามารถสุดยอดมากเลย
ที่ร้อนซ้อนเราทุกอย่าง
ย่องคักย่องแน่อีแม่ไล่ดูดูนั่น
เอากดรบกวนกันไว้
ใจกล่องนะเด้อ
ครับผม
แม่นจอนซ้อนเราอีก
มายืนน้ำกันเนี่ย
นาริตามองกล้องก่อนค่ะ
อันนี้ก็แห้งหูลูกไส้ต้น
จ้า อันนี้
เดินยกให้เจ้าหูผู้เดียว
ไปไหว้ทายไปไหว้เธอคุณพี่
ลูกขอถูถูเย็นเนี่ยเอาแม่โทษเด้อ
ครับผม
คุณธนิดาเสียมองกล้องในกล้องคุณเอามาในกล้องนี่
ไม่น้องกลัวเขารำคาญ
ยิ้มยิ้มไหมลูกเขาจะกดไลค์ให้หนูทุกวันนั่นแหละ
คุณนายฟินแลนด์
อันเพิ่นไปคอนเสิร์ตครับแม่
อีกแบบไม่ยืนอีก
อ่ะยิ้มก่อนยิ้มก่อนยายจะกดไลค์ให้วันละสามครั้ง
นะคะ
อยู่ข้างใน
สุดยอดค่ะ
เครื่องผู้ใหญ่บ้าน
หันหน้ามาเลยลูก
แม่ปอแม่ปอ
แม่ปอยับเข้าไป เจอกันแล้ว
เอาเฮ็ดจังไดบัดคนพาเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดไป
ทำยังไงเป็นจังได
นาริตาชูสองนิ้วค่ะ
คุยกับสาวนางงามก่อนนะ
สวยที่สุดในโลก
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณมากครับ
คนว่าเขากล้องจักเทื่อ
พี่เอสพี่เอสส่งเข้าไปใน
แต่ว่าไม่
อะไรนะ
ขอบคุณค่ะ
เอาเตียติ๊กลูกกับเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวพี่สิส่งดอก
นี่อย่างเนอะอยู่ข้างในอยู่ข้างในเรื่องมีบัตรไหม
เอาเจ้าเพิ่นไปน้ำเพิ่น
บอกว่ามากับมากับมากับเราก็ได้มากับ
พี่ไปตุรกีมาก
ข้างหน้าเดินบอกว่ามากับบอส
ไปนาน
ผู้ใหญ่บ้านเลยแล้วก็เดินเข้ามา
มวนนานสามคืนสี่วัน
มาอยู่ข้างในอยู่ในสวนเลยอยู่ในสวน
ตรงซุ้มไม้น่ะแม่
อ๋อใช่ใช่มันต้องเดินเข้าข้างหน้านี่แหละมันต้องเดินเข้าข้างหน้านี่แหละแต่ว่ามันต้องมีบัตรเข้าอ่ะ
ลูกไข่บ่กินขอด้วยข้าวหวาน
ต้องต้องซื้อบัตรเข้างาน
เอ็ดนี่เอาออกโซ่เอวย่านี่กินแล้วแล้วกันที่เราเสือออกได้ป่ะปีพุ่งใหม่
เออ
โอ้
เออ
กินหมดเลยเหรอ
ฝากติดตามด้วยนะครับ พี่น้องว่าใครจะได้เป็น
แต่แค่
number one ในค่ำคืนนี้ครับพี่น้องแล้วก็
เจ้าให้คนเชียร์ไฟบอกแม่มาแม่ฟังความแม่ฟังความ
ผมกับบ้านบ้านเห็นอยู่แม่ผู้ใดเป็นผู้ใด
แต่เจ้าบ่ได้บอกคอยกดไลค์คอยยังกดซุมือ
<laughs> แฟนตัวยงเนาะคุณแม่
นะ
แฟนตัวยง
ตัวแม่หลายระวังแม่ซื้อน้ำเด้อ
ยังล่ะ
อีหยังงามๆพุ่นน่ะก็เอาเบิดเด้อ
ก็วันนี้เราเป็นสปอนเซอร์สินค้าให้คุณแม่มีแต่ของดีๆ
อะไรล่ะ
มีทุกมีทุกอย่างแม่มีทุกอย่าง มีทุกอย่างของสวยของเฮา
ปัญหากินแซลมอนได้เย็น
พัดหากินนะ
แม่เป็นมันเอาไหมนี่
เป็นเอ็นสักเลย
อันนี้แม่นี่ไผสิกินนี่เอาบ่นี่
ข้าแม่
แล้วก็บีออกนี่บ้านสิกิน
น้ำจิ้มช็อตก่อน
เอาให้หลานสักนิดเอาไหม
พูดนันละไม่นาน
กิน